สวัสดีครับครัวบ้านทุ่งกับลุงเด่นพากินพาเที่ยวครับรู้สึกว่าวันนี้จะ ยิ้มสดชื่นกว่าทุกทุกคลิปเพราะว่าผมได้รับของฝากที่ว่า เป็นของฝากที่ว่าลุงเด่นปลื้มมากเพราะว่าผมเคยไปเที่ยวสงขลา ที่ที่สงขลาครับไปเอาแอลอำเภอนาทวีที่คุณสอนมาอยู่นะครับ แล้วก็ได้ชิมผลไม้ชนิดหนึ่งเขาเรียกว่าสละอินโด มันเป็นผลไม้สละอินโดเนี่ยเมื่อก่อนเนี่ยผมเคยชิมแบบว่า สละบ้านเฮานะครับแถวแถวจันทบุรีแถวเนี้ยเชียงรายกับมาปูก็มีเหมือนกัน มันจะออกเปรี้ยวๆแล้วเม็ดมันติดในนะแต่ว่าผมไปจิ้มสละอินโดนี่มันจะกรอบหวานกรอบแก่นใหญ่มากคุณสอนมันไปเอาตลาดเจอก็เลยฝากมาให้โรงเรียน สี่กิโลมั้ง <laughs> จัดเต็มเลยครับเดี๋ยวฝากถึงคุณสอน ใครอยู่แถวจังหวัดสงขลาครับอยู่แถวอำเภอนาทวีก็ไปอุดหนุนได้ครับร้าน สอนประดับยนต์นะครับอยู่ติดกับธนาคารกสิกรไทยโรงเรียนเคยไปแอลมาละนะครับ ก็ซื้อรถใหม่ป้ายแดงมาหรือว่าซื้อรถมือสองอยากจะแต่งนู่นแต่งนี่มือจับ ชุดแต่งชุดแต่งรถหรือว่าเครื่องเสียงฟิล์มกรองแสงเนี่ยครับก็ฝากไปอุดหนุนเนอะร้านนี้หนึ่งบ่แปงสอง ถ้าบอกมาจากโรงเรียนก็อาจจะได้รับส่วนลดอยู่เยอะเหมือนกันนะครับร้านเขาดิเจ้าของร้านใจดีรูปหล่อแถมไม่พอโสดนะคุณสอน สอน ถ้าสมมติว่าใครอยากดูรู้จักคุณสอนคนไหนก็ตอนนี้ผมไปเที่ยวสงขลาตอนมันมีชื่อคลิปว่าหลายๆคลิปที่ว่าไปเที่ยว เกาะยอคนนั้นนะครับ นะใครที่ตามมาตลอดจะเจอดู มาจาก ส่งมาให้เรียน ครับ อยากชิมมากอยากชิมมากมากอยากชิมมากมายเลยแกบอกมันเพิ่งจะออกด้วยนะแล้วอำเภอที่มันขายเนี่ยผลไม้ชนิดเนี่ยมันจะออกช่วงเอ่อ มันจะมีแถวจังหวัดสงขลาชุมพรพวกนี้จะมีครับเลยผมไปภูเก็ตก็มี หรือว่าไปแถวจันทบุรีนี่ก็ยังไม่มีกรุงเทพไม่เคยได้กินแถวมันจะมีแถวภาคใต้จริงๆครับ แล้วคุณสอนบอกมันกำลังเพิ่งออก เพิ่งออกยังไม่มีขายนะพอดีแกไปตลาดแกเจอก็เลยคิดถึงลุงเด่น ก็เลยฝากมาให้ ผมก็จะเคยสั่งแกไว้ว่าเคยสั่งแกไว้ว่าถ้ามีถ้าเจอส่งมาเลยเดี๋ยวผมจ่ายค่านี้ให้แกบอกเห็นก็เจอผมจะโอนเงินให้แกก็บอกไม่ต้องส่งให้ฟรี ค่าส่งกับค่าผลไม้นี่ก็หลายร้อยอยู่เหมือนกันนะเดี๋ยวเอาไว้คุณสอนไม่เอาเชียงไฮ้ลุงเด่นกับต้อนรับเต็มตีนะครับ ฝากไปเลยถ้าไม่เอาเชียงไฮ้ก็ มาพักวันผมได้ ไปกินไปเอากัน มาแล้วจะให้ดูนะอู้หอม หอมมาก แกส่งมากี่กิโลละ สี่กิโลมั้ง บินมาไกลมากนะโอ้เดี๋ยวเดี๋ยวถุงใหญ่เดี๋ยวขอแกะหน่อย แอบปลื้มหอมครับ ถ้าใครที่ชอบกินสละชอบกินผลไม้ถ้าไม่ได้กินสละอินโดเนี่ยจะเสียใจ มันมามันมีเป็นพวงแต่แกแกะออกจากพวงแล้วนะครับดูจัมโบ้ขนาดไหน เนี่ย สละอินโด หอมมาก โอ้โห เป็นบุญมากเลยไงได้กินสละอินโดอีกรอบหนึ่ง วันก่อนไปภูเก็ตกับยากินมากเดี๋ยวลองแกะให้ดู ลองแกะให้ดู ใส่ยังไม่ได้สั่งเสื้อ ยังมีเยอะนะครับเสื้อลุงเด่นเสื้อครัวบ้านทุ่งกับลุงเด่นพากินพาเที่ยว สองพันสิบเจ็ด นะครับเดี๋ยวแกะให้ดู เนื้อมันจะขาว แกบอกว่ามันเพิ่งออกชาวบ้านเอามาขายโดยตรงมันเพิ่งออก ขนาดผมแกะยังมือสั่นเลยอยากกินอ่ะ นะครับ เอ่อ มันเพิ่งออกแล้วก็ บางทีเจ้าถิ่นเขายังไม่ได้กินเหมือนกันนะเพราะมันเพิ่งออก เจ้าแรกที่เอามาขาย นี่ครับ ฉ่ำมาก เอาสละแถวเมืองจันทบุรีพวกนั้นมันก็จะมันก็อร่อยอีกแบบหนึ่งออกเปรี้ยวๆดูน้ำลายอันนี้มันจะออกกรอบ ไม่ติดเมล็ด หวาน หอมกรอบหวานแล้วไม่ติดเมล็ด อร่อย เดี๋ยวบางทริปนี่เก็บเงินสักหน่อยผมจะจองตั๋วเครื่องบินจากเชียงรายไป ไปสงขลาไปซื้อแต่อันเนี้ยเพราะตั๋วเครื่องบินของแอร์เอเชียมันบินจากเชียงรายไป สงขลาไม่ถึงพันนะครับ มีเงินสักสองพันก็ตั๋วเครื่องบินไปกลับที่เหลือก็เตรียมไปสักสามสี่พัน ไปซื้อกินนี่กับปิ๊กอ่ะ ดูเขาส่งให้เยอะนะ เก็บมาจากสวนนะครับ เป้งๆเลย พี่น้องเอ้ย อยากให้ได้ชิม ดูลูกนี้ อยากให้ได้ชิมครับ อยากให้ได้ชิม ขอตัวลุยต่อก่อนชิมดูหน่อย หวานกรอบ ด้วย ส่งอะไรกลับคืนไปให้คุณสอนนี่เนาะ มีแต่มะแขวนเอาน้ำปูมา ส่งด่วนมันหนักตั้งสี่กิโลค่าส่ง ก็ส่งก็แพงเหมือนกันเนาะ ใหญ่ๆครับ ลูกนี้ ไกลมาเลย ใครอยู่อำเภอนาทวีก็ ฝากไปอุดหนุนคุณสอนด้วยนะ ถึงแม้ว่าไม่ไม่ใช่เป็น รถปกติ ของแกก็ร้านแกมันโอเคอยู่ลูกน้องก็เยอะ แกก็เป็นวัยรุ่นอยู่นะแต่เป็นเจ้าของกิจการนะ เก่งถือว่าเป็นคนเก่งคนหนึ่ง ลูกน้องสามสี่คนร้านเล็กๆร้านไม่ใหญ่มากแต่ว่าของทุกอย่างก็ครบอยู่ติดกับธนาคารกสิกรไทยตรงแยก ไม่รู้ว่าเขาชื่อแยกอะไรผมเคยไปมาละ ที่ไปเที่ยวสงขลาแกก็พาแบบตะเวนให้ทั่วสงขลาเลย กรอบ ไม่หายากไม่มีอ่ะ ผมไปภูเก็ตไปหากินก็ไม่มีหรอกครับไปไหนก็ถามหาแต่นี้เขาบอกว่ามีแถวชุมพรแถวสงขลาแถว นราธิวาสอะไรพวกนั้นมั้ง อืมถูกใจ อืม อืม อืมอร่อย มันหอมหอมแล้วมันมันไม่ติดเมล็ด อืม ผมเอาเม็ดมันอยู่ในกระเป๋าตอนไปสงขลาผมยังเก็บไว้นะสองเม็ดว่าจะเอาไปปลูก อืมงก ต่อครับ อืม ไม่ได้ กินจนหายอยากอ่ะ คลิปนี้ ขอบคุณจริงๆขอบคุณไอ้สละอินโด ให้ดู สี่กิโลกว่ากินยังไงหมดเนี่ย นี่ก็นี่ก็เป่งครับ หอม มันหอม หอมสละ หากินยาก เป็นบุญปากมากเลย สละอินโด เป็นบุญปากมาก เพื่อนๆแฟนคลับ ที่ว่าอยากได้เสื้อครัวบ้านทุ่งกับลุงเด่น สองพันสิบเจ็ด นะครับ ผมใส่เสื้อผมใส่ไส้
ไอเกมว่า
L นะครับไซส์ L ผมสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบ
ว่าไม่ต้อง
นะครับแล้วก็ น้ำหนักเจ็ดสิบหกกิโลก็ใส่ไซส์เบอร์
ได้
L นะครับแต่ว่ามีทุกไส้มี S M L เอ็กซ์ แอล แล้วก็ เอ็กซ์ เอ็กซ์ แอล
สองแถวเข้าไปแถวเนี้ย
ครับ เอ็กซ์ เอ็กซ์ แอล นี่มันก็ตัวใหญ่
ได้ต้อง
นี่ก็รอรอส่ง อันนี้ไอ้บ่าวอยู่เวียงชัยนี่แกบอกให้เอาไปส่งถึงบ้านเลยร้านปอม ปอมซาวมั้งนะครับร้านร้านประดับยนต์เหมือนกัน ปอมซาวแกบอกถ้าไปก็เอาไปส่งให้โรงเรียนเอาไปส่งให้เลยนี่เดี๋ยวปาไปเลี้ยงลาบพ่อม <laughs> วันโรงเรียนมักลาบครับ อืม หอม มันก็หากินยากอยู่เนี่ย มันบอกมีเปรี้ยวมันมีเปรี้ยวนิดนึง มีหวาน มีกรอบและที่สำคัญมันมีหอม มันหอมกลิ่นสละ ของแท้เลยหอม อืม เหมือนใจปรารถนา ขอบคุณคุณสอนรอบนะครับก็ ไปสั่งเสื้อก็ทักมาทาง inbox หรือว่าเข้าไปที่ เฟซบุ๊ก ผมก็ได้ครับ เฟซบุ๊ค ครัวบ้านทุ่งกับลุงเด่นพากินพาเที่ยว หรือว่าในชื่อผมคือกระเสมพรหมเมืองนะครับกระเสมพรหมเมืองแล้วก็ทักข้อความทักอะไรมาได้ผมส่งไปส่งฟรีครับตัวละสามร้อยบาทฟรีเดี๋ยวให้ดู ฟรีเครื่องเทศมากกว่า ฟรีเครื่องเทศบอกแควนโรงเรียนกับ ไม่ได้ให้ต้องแผงนะเอาแบ่งไปให้คนละซองสองซองชิมดู ใครที่ได้ไปแล้วยังบ่ได้ทำเมนูเถอะ เดี๋ยวผมจะมีเมนู สักสามสี่วันนะครับผมจะมีเมนูที่ใจบอกแควนกับเครื่องเทศนี้ อย่างเช่นเมนู ไก่ ไก่นึ่งหม้อหุงข้าว ใส่เครื่องเทศกับใส่บอกแควนตัวเนี้ย รับรองตอนนึ่งมันนะครับหอมไปสามบ้านใส่ใบมะกรูดใส่ตะไคร้เยอะๆใส่ขมิ้น โขลกเราใส่หม้อหุงข้าวพอมันเด้งมาก็คือว่ากินได้เลยอร่อยนะครับเราจะทำเป็นไก่ใต้น้ำพวกเนี้ยก็ต้องใส่เครื่องเทศบอกแคนพวกนี้ครับจะหอมมากครับ หรือว่าใครอยากกินน้ำพริกลาบก็เอา ชุดเครื่องเทศเนี้ยหนึ่งซองแล้วก็ บอกแวนหนึ่งซองคั่วไฟอ่อนๆนะครับแล้วก็คั่วพริกไฟอ่อนๆจนดำแล้วก็มาโขลกก็จะได้พริกลาบทางเหนือนะครับ ครับขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามาติดตามใครได้สั่งเสื้อกับฝากเป็นกำลังใจให้โรงเรียนเนอร์รายได้ ส่วนหนึ่งผมก็จะเอาไป แปลงผามแปลงห้างเป็นกระท่อมเล็กๆเอาไว้ต้อนรับแฟนคลับทุกคนที่มา ที่มาเที่ยวโอ้นี่พวงมัน ที่มาเที่ยวที่มาแอวหาครับจริงๆไส้สมมติว่าไส้ เอ็กซ์ เอ็กซ์ แอล เนี่ยของผมมันสกินเยอะสกินหน้าหลังแล้วก็ เอ็กซ์ เอ็กซ์ แอล เนี่ยจริงๆมันเหลือต้นทุนต้นทุนมันเหลือกำไรไม่ถึงร้อยแต่ว่าก็หรือว่าอย่างนึงก็ เอาไว้ให้แฟนคลับที่ชอบกันนะครับขอบคุณอ่าคุณวีของเตย จัดไปห้าตัวเลยใส่กันทั้งครอบครัว ขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามาติดตามครับอย่าลืมกด subscribe ครัวบ้านทุ่งกับลุงเด่นพากินพาเที่ยวนะครับจะมีโอกาสผมจะไปแอวอ่า หลวงพระบาง ใกล้ๆแหละครับเพราะว่ามีคนรู้จักกันแค่บอกว่าลุงเด่นไปก็ไปพักโรงแรมใกล้ๆแล้วก็ตอนเย็นก็ทำกับข้าวกินกันที่บ้านแกที่ที่คอนโดที่ตึกติดแกอยู่อยู่มันก็น่าสนไปแอวครับแล้วก็บักไก่ขึ้นจากเชียงรายไปเลย ขึ้นจากเชียงรายแล้วก็ไปลงหลวงพระบางเลย กาตั๋วรถกับเก้าร้อยกว่าบาทก็น่าไปครับพาสปอร์ตไปเนี่ยไปสักอาทิตย์หนึ่งสามสี่วันนะครับขอบคุณเพื่อนๆเข้ามาติดตามรอบนะครับ หอมกรอบเดี๋ยวเรียนจัดทั้งคืนทั้งวันเลยนะครับขอบคุณคุณสอนรอบครับ บ๊ายบาย